ครับก็ พบกับทีมงานช่างสุภณอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ทีมงานช่างสุภณแล้วก็ ทีมงานช่างนุนะครับ ก็ รวมทีมกันนะครับ ก็มาติดตั้งแอร์ที่ ระยองนะครับ ก็เป็นงานในหมู่บ้านนะครับ ติดตั้งแอร์2ชุดนะครับ เป็นแอร์ Carrier อินเวอร์เตอร์นะครับ 12,000 BTU ก็ทีมงานก็ กำลัง ประกอบแอร์อยู่นะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งนะครับ ช่างนุก็ กำลัง ตรวจเช็ค สภาพแอร์กำลังวัด คำนวณอยู่นะครับ ผู้ช่วยดีมช่างสองช่างเวียนะครับ ก็ช่วยกัน ประกอบขาแขวนอยู่นะครับ ผู้ช่วยนัดไม่ได้มานะครับ วันนี้ เล่นเกมดึก ตื่นสายเลยไม่มา ครับ เล่นเกมตีหนึ่งตีสอง ตื่นเช้าถึงเวลาทำงาน ลุกไม่ไหว ไม่มาทำงานนะครับ ผู้ช่วยนัด จะเหลือผู้ช่วยดีมเสื้อดำๆนะครับที่ขยันนะครับทำตามกฎระเบียบการทำงานดี รู้จักพัฒนารู้จักขยัน ช่างสองจะใส่เสื้อสี ออก ฟ้าๆนะครับ ในช่างเวียเสื้อสีดำ หลักๆก็จะเป็นทีมงาน3คนนี้นะครับ ทีมงานช่างสุภณ ดูหน้างานภายใน
200,000ไม่น่าเป็นไปได้เพราะฉะนั้นพวกเตรียมเลย คนละครึ่ง นะเลี้ยงก็วอเลี้ยงแม่บ้านด้วย